สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Off the Grid นั่นเอง ซึ่งผมเป็นมือใหม่ มากๆ ยังไม่รู้เลยว่าเขาเล่นอะไรยังไงนะ
Teammate death detected.
เราก็ยิงมั่วๆไปก่อนนะฮะ เกมนี้เป็นเกม TPS นะครับ Battle Royale พอได้ครับพอได้ เฮ้ยผมว่าผมก็ไม่แย่นะ เอาดีเอาดีเอาดี เออ ได้ตัวครับ เฮ้ยผมว่าสนุกอยู่นะ เออทำไปเล่นไป เอาซีเอาซี warm up นะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะ นี่น่าจะเป็นเพื่อนเรานะ โอเค ทำอะไรทำลาย นี่พุ่งได้ด้วยพุ่งได้ด้วย
Flag completed. Enemy
สวย
Successful.
ไปครับ เตรียมตัวเตรียมตัว จับปืน นี่โคตรเท่เลยอะ เป็นมนุษย์กึ่งไซบอร์กนะฮะ ดูสังเกตจากแขนและขาเนี่ยเป็นหุ่นยนต์มาเลย โอเค เฮ้ยฉากไว้เท่ว่ะ เออขึ้นจากเรือรถนะครับ เหมือนหน่วยรบพิเศษอะ
Check. You got your limbs? Check. Now, let's see you go fuck some shit up.
โอเคครับ เต็มตัวเต็มตัว โอ้โห แมปรายละเอียดเยอะ เอออย่างนี้ค่อยมันหน่อย
And if I ain't one of you pussy shits yourself, I will personally make sure that you choke on your own shit-stained pants on the way down.
เอาไหม คือถ้าลงมันจะ เอาเราลงคนเดียวเหรอ เอาแล้วเพื่อนเรา ตายละ มาถึงผมก็ลงไหนก็ไม่รู้ <laughs> เพื่อนยังไม่ได้ลงเลย ตายแล้ว มาถึงก็มีปืนสั้นอยู่กระบอกเดียวด้วย เดินฟาร์มก่อน เฮ้ย มีกล่อง มีกล่อง กด F Open
Configuring drivers. The Javelina
เฮ้ย มีการทิ้งแขนด้วยแม่เจ้า ลองดิ โอ้โห เปิดยิงแบบ burst นะ
Teammate has acquired a hex.
โอ้ยเพื่อนเราอยู่นู่น ไปหาเพื่อนกันดีกว่า ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นคนที่โดดเร็วสุดละ ภาพค่อนข้างสวยนะครับ รายละเอียดดี เออชอบชอบชอบ เหมือนได้ยินเสียงอะ อ๋อ เขาบวกกันอยู่ โอเค เอาเพื่อนเราอยู่ตรงนี้เองนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปสมทบกับเพื่อนดีกว่า โลแซนต้า อ๋อ เพื่อนเราอยู่นั่น โอ้ อยู่ไกลแท้ แล้วตรงนี้ อ๋อ เดินฟาร์มอยู่ โอเค งั้นเราอยู่แถวนี้ก่อนนะครับ ใกล้เพื่อนดี
Teardrop op initiated. Objective, fly through all the marked checkpoints using the jetpack.
เฮ้ย ตรงนี้มีสลิง ขึ้นไปได้นี
Follow the markers on your map.
่เท่จัด โอ้ย map โคตรละเอียดอะมันมีหลายชั้นดิ นี่เพื่อนเราอยู่ตรงนี้นะสมทบสมทบ มีอะไรดีๆบ้างแถวนี้ อะไรอะอ๋อแขนเหรอ
Teammate obtained hex device.
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไรผมกดอะไรอ๋อ skill อันนี้เราต้องเก็บยังไง F เหรออ๋อเรามีแล้วใช่ไหมโคตรเท่อะลงแบบไม่มี damage เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนผมเห็นว่ะเรา ping ได้ไหมนี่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 อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนหรือเพื่อนว่าไง
Grid will overload in 10 seconds.
เอ้ยเพื่อนไปบินอย่างนั้นได้ด้วยแม่เจ้าดีมากเอ้ยเขามีบวกกันว่ะไปดีครับรออะไร
Grid overload starting faster than you can say turn fucking Noble.
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น ปืนยิงต่อเนื่องไม่ได้นะฮะ
Heads up, Zeros! Combat DJ event is on nearby.
เฮ้ย ดาวดาวดาว
Small space, big problems, bigger rewards. Move your asses!
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นบัดดีลูกพี่เกาะแตก reload reload
Your team has eliminated the last enemy in their squad.
สวย
All teammates require resupply.
อะไรเก็บไว้เออเผลอกด E ครับไปติดจากเกมอื่นมาเฮ้ยเลือดเราอันนั้นด้วยแล้วเราต้อง ปั๊มยาไงวะเนี่ย
Vital signs improving.
อ๋ออ๋ออ๋อมัน regen ให้โอเคมีเกาะด้วยมีปืนไหมเฮ้ยข้างบนข้างบนเฮ้ยเหมือนจะมีปืนนะไปเก็บได้ไปเก็บได้เฮ้ยข้างบนมีข้างบนมี
Teardrop ops failed.
Scrap ละใครร้องอะไร
Health metric increasing. Limb tearing. The ghost arm installed.
อี สวยกด Q อะเฮ้ยล่องหนได้โคตรเจ๋งอะเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเราล่องหนอยู่นะ <laughs> โคตรเท่นินจาฮาโตริ
Extractor initialized.
เฮ้ยนินจาฮาตาริ <laughs> พูดผิดพูดผิด
All right, thimble-headed gherkins. <laughs> We paused the grid overload. Don't get excited, you're still probably gonna die soon.
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่สวัสดีลูกพี่เก็บดีเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนครับมีคนเหมือนเขาอยากมีเรื่องนะฮะในระหว่าง
You are hit.
เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้ว
Loadout package drop started.
Got some custom gear inbound.
<laughs> เดินบวกเฉยเลยผม ฝากความหวังไว้ที่เพื่อนเอ้ยเพื่อนน่าจะจัดได้นะฮะ เพื่อน
Extraction successful.
ชุบหน่อยชุบหน่อย
Reviving. Reviving. Vital signs improving.
ขอบคุณครับ ก็แต่เราเก็บเกาะยังไงอะ อ่า
Armor fully loaded.
อ้าว fully load นะฮะ armor armor สุดยอด อ้าวไม่มีสุนซะงั้น เปลี่ยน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 นี่เรายังมีสุนนะ อ๋อระบบกระสุนโอเคเฮ้ย ค่อยๆเคาะนะฮะ สวยสวย
Safe space is shrinking. We got a grid overload warning.
ยิงยิงยิง
All right, Zero.
สวย
Your safe space is getting smaller every fuck.
เฮ้ยมี skin มี skin ขอ skin หน่อยแล้วกัน
Quick, voice your disapproval online before you turn into human bacon.
Updating drivers. Leaper's legs installed.
Combat DJ event incoming! Time to fight like you're running down the street wearing nothing but cash.
ทำไม ศัตรูมา เรื่อยๆเลย เฮ้ยนู่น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  สวัสดีครับพี่ทำอะไรทำอะไร ผมเห็นนะ โอเค ไปตามเพื่อนไปก่อน เฮ้ย นู่นนู่น เฮ้ยมันโดดได้ด้วย เฮ้ย
Teammate revived unit ASAP.
โดดโคตรสูงเลย อยู่ข้างบนอ่ะ
Teammate vitals normalized.
อ๋อเราก็โดดได้ อยู่ไหนวะ
Teammate assistance required. Teammate killed.
เฮ้ย ก็แตกก็แตก ของเรายังมีเกาะนะครับ ไปเลยบวก
Grid overload. It's a moment for you to regroup.
เฮ้ย
Call an old friend, do some yoga.
ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย สวัสดีลูกพี่ สวยดาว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 
Enemy incoming.
อีกตัวอยู่ไหนอีกตัวอยู่ไหน นี่ไงนี่ไง ตัวเมื่อกี้เอาเลย โอ้ย
Target cyberarm detached.
เกาะเกาะเกาะปั๊มเกาะปั๊มเกาะครับ
Health metric increasing.
สวย เก็บได้
Armor plates at maximum supply.
ตัวนี้มีอะไรให้รูทบ้าง
Installing drivers. The slugger arm installed.
The grid will overload
เฮ้ยโคตรเจ๋งอะ
in 10 seconds.
เปลี่ยนแขนแล้วมันก็จะมี อาวุธที่แตกต่างนะฮะ ของประจำแต่ละแขนเออเจ๋งดีว่ะ
Attention all zeros, the grid overload zone's approaching.
อ๋อสลับข้างนี้ได้ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เออเออเออ เฮ้ยรวมกับเพื่อนก่อนฮะ เออเจ๋งดีเจ๋งดี เฮ้ยข้างหลังข้างหลังเรา
You guys
สวัสดีลูกพี่
do some meditation, call your mom, show some in your face.
เอาซีเอาซี
The grid overload zone is on hold.
เฮ้ยถือว่าได้ อยู่นะครับ
Okay, this is an important announcement. Loadout promotion is active, and delivery prices
เอาซีเอาซี สวยครับ เฮ้ยมีเหมือนทีวีเหมือนเป็น first person เลยแต่ก็ first นี่หว่าแบบนี้
Assassination assistance complete.
นู่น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  สวย
Your team has successfully eliminated the enemy squad.
เอาดิเอาดิ ได้เสมอ
Grid overload warning.
เฮ้ยอยู่นี่นี่เอง
Send your stinking space in.
ก็ว่าอยู่ไหน คลิปไปเลยครับ สวยครับ
Cobra here with another public service announcement. The grid overload is starting faster than you can say fucking no.
เฮ้ยเฮ้ยวงวงวง วงมาลูกพี่
Error, error, valid, calibrate power.
ด่วนเลยด่วนเลย
Alert, cyberlimb capacitance critically high.
อ่า
Leave the high power zone immediately.
วิ่งหนีวงครับวิ่งหนีวง เราวิ่งเร็วเต็มที่แล้วอะสุดละ
Error, error, checksum invalid, recalibrate power source.
เฮ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
Alert, cyberlimb capacitance critically high. Leave the high power zone immediately. Danger, danger, deadly overload imminent.
โอ้ ย
Slow your roll, you spineless shit monkey. The grid is on hold.
เฮ้ยได้อยู่ได้ อยู่เพื่อนชุบด้วยชุบด้วย
Take a breath while you still can.
Let's check this area out.
เพื่อนชุบหน่อยชุบหน่อย
You have self-eliminated.
Are you tired of watching your friends playing because you suck and you died again?
อ้าวเรียบร้อย เลย
That's okay. Ask them to respawn you, now at a discounted price.
หวังว่าเพื่อนจะ respawn ให้เรานะ อ๋อมันจะมีจุดเอา respawn กันตรงนี้เลยเหรอ หรือยังไง
For all of you room temperature IQ assholes, don't let the grid touch you or you're dead. Got it?
<laughs> คือผมจะบอกว่าผม มือ ใหม่มาก
Yeah, your legs.
กับเกมนี้
Stay the fuck away from the shrinking grid.
มาลองดูนะครับเห็นว่าเพิ่งลง Steam เฮ้ยบีบอีกแล้ว <laughs> วงบีบอีกแล้ว มาดูสเต็ปเพื่อนเรานะฮะว่าเขาจะเล่นกันยังไง นี่กระโดด
Wounded teammate detected.
อ๋อเพื่อนก็ดาวอีกคนนึงนะฮะ โดนวงโดนวง
The grid overload paused. A moment to regroup.
Teammate health restored.
โอเค ทีนี้เขาจะชุบกันยังไง
Attention all piss poor excuses for soldiers. Your loot crates are resupplied.
เหลือคนนี้อยู่คนเดียวนะ
Teardrop op initiated. Track down and eliminate hostile zero. Target proximity area is marked on your map.
Zone overload warning.
ผมว่าผมต้องศึกษาหน่อยละ ยังงงๆกับระบบอยู่นะครับ
Grid overload starting faster than you can say chur fucking noble. All right, you fucking chicken shit pussies, the grid is on hold.
ไหนไปดูอีกคนหนึ่งดิ
Bonus target activated. Track down and eliminate previous target's ally.
Your safe space is shrinking. We got a grid overload warning.
Body regeneration
Oh,
อ้าว มาแล้ว
100%.
I'm afraid to report that the grid overload zone's approaching. All right, catch your breath.
ยา ฮูสวัสดีเพื่อน
Kick somebody in the face. Take a moment.
ยูฮูมาแล้ว
Do some meditation. Grid overload zone is on hold.
Come back come back เฮ้ย อะไรเนี่ย โซนจัดงานเลี้ยงเหรอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาถึงก็รับน้องเลยอ่ะ
Grid overload warning. Your safe space is shrinking.
มาถึงก็รับน้องเลยนะฮะ สวัสดีลูกพี่
Blasted their squad.
เรียบร้อยครับ ผม
Your safe space is getting smaller every fucking second. Quick, voice your disapproval online
Configuring drivers.
เฮ้ยเปลี่ยนขาได้ด้วยโคตรเท่อะ
Empery's installed.
เฮ้ย ตัวเมื่อกี้ขอรูทหน่อย มีอะไรเจ๋งๆมาก สวย
Downloading drivers. The Buzzkilla arm installed.
All right, assuming
All objectives completed. Bonus reward granted.
อ้าว ชนะแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> เล่นมัวๆนะเนี่ย ไม่อยากจะบอก
love the smell of cyberlimbs in the morning.
โอเคครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Smells like